ข้อควรระวังและข้อแนะนำในการใช้เครื่องนะครับ จากการที่บริษัท Juicer Club เนี่ยครับจำหน่ายเครื่องคั้นแยกกากชนิดสกัดเย็นมาร่วมระยะเวลา 10 ปีนะครับ เรามีข้อแนะนำอย่างนี้นะครับ ข้อ 1 ก็คือ ผักผลไม้ที่มีเมล็ดแข็งๆ ผมยกตัวอย่างเช่นฝรั่งนะครับ ประเภทพุทราหรือว่าอินทผลัมนะครับ ต้องเอาเมล็ดออกก่อนทุกครั้งนะครับ เพราะว่าถ้าเมล็ดใส่ลงไปเนี่ยจะทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ ข้อ 2 ก็คือผักผลไม้มิได้นำมาคั้นแยกกากได้ทุกชนิดนะครับ ผักผลไม้ประเภทที่นำมาคั้นแล้วทำให้เครื่องเสียหายก็คือประเภทอ้อยนะครับ หรือว่าผักผลไม้ที่มาคั้นแล้ว ไม่ได้น้ำ เช่น กล้วยสุก มะละกอสุก อะโวคาโดสุกๆนะครับนำมาคั้นแยกกากไม่ได้น้ำนะครับ ผักผลไม้พวกนี้ควรนำไปปั่นสมูทตี้ ข้อ 3 ก็คือเวลาลูกค้าใส่ผักผลไม้ลงไปในช่องใส่ผักผลไม้แล้วนะครับ กรณีที่ผักผลไม้ค้างแล้วเขาไม่ลงไปในร่องเกลียวเนี่ย จะใช้ตะเกียบส้อมเนี่ยครับ แหย่นะครับ เราไม่สามารถจะ control น้ำหนักเราได้นะครับ ถ้าเผื่อแหย่ลึกลงไปเนี่ยก็จะทำให้ไปโดนเกลียว แล้วก็ทำให้เครื่องเสียหายได้นะครับ ต้องใช้ไม้กดที่ทางโรงงานเขาให้มาทุกครั้งนะครับ เพราะว่าจะมี safety ครับ กดลงไปยังไงก็ไม่ถึงเกลียว ข้อ 4 หลาย ๆ ท่านนะครับ ใช้ช้อนในการตักผักผลไม้ใส่ไปในเครื่อง ผมแนะนำว่าเราเจอเคสอย่างนี้บ่อยมากนะครับ ใช้ช้อนเล็ก ๆ อย่างนี้ครับ ตักแล้วใส่ลงไป แล้วหลุดมือลงไปในเครื่องนะครับ ก็จะทำให้เครื่องเสียหายได้ เทคนิคนะครับ ผมแนะนำว่าให้ใช้ช้อนหรือว่าทัพพีที่ เขามีขนาดใหญ่กว่าช่องนะฮะ ในกรณีที่เราพลาดก็ไม่ตกลงไปในเครื่องก็ไม่ทำให้เครื่องเสียหายนะครับ เหล่านี้ก็เป็นเทคนิคเล็กน้อยๆที่ทางบริษัท Juicer Club นำมาฝากกันนะครับ มีข้อสงสัยประการใดเพิ่มเติม add ไลน์มาก็ได้ครับ @juicerclub หรือว่าโทรมาก็ได้นะครับ 024541465 086 649 6465 ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ